วันนี้ผมก็ได้ข่าวมาเขาบอกว่าบุคคลที่อ้างตัวเป็นกองเชียร์คุณการจอมพลังเหมือนทานองเหมือนสั่งทนายความชื่อดังซึ่งรู้จักกับผมดีคอยมอนิเตอร์ตรวจสอบคลิปพี่เดย์ไลฟ์สดแล้วทําให้การจอมพลังมูลนิธิเสียหายก็จะได้ดำเนินคดีครับไม่เป็นไรนะครับผมยินดีครับก็เป็นทนายความดังๆเ่ยครับที่รู้จักกันเนี่ยนะแต่เขาอาจจะไปรับงงรับงานคุณกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็มีแหล่งข่าวลือมา นะครับว่าเนี่ยมาดูนี่พี่เดลั์สดตรงไหนถ้าเข้าก็ดําเนินคดีอ่ะไม่เป็นไรครับนะครับผมก็ยินดีไปศาลทุกเรื่องฮะเพราะว่าการตั้งข้อสังเกตสงสัยมูลนิธิการจมพลังและคุณการจมพลังเนี่ยมันสามารถสามารถทาได้มันเป็นประเด็นสาธารณะมันเป็นเรื่องมูลนิธิไม่ใช่บริษัทจํากัดแล้วก็เป็นเรื่องของเงินประชาชนการรับบริจาคนะครับประชาชนย่อมมีความสงสัยนะครับว่ามีการปิดบังอะไรยังไงแค่ไหนยังไงนะครับอืมนะฮะเข้าใจนะครับ นะครับนะก็ฝากฝากไว้นะครับก็โคงกาว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะได้ข่าวว่าคุณเต้กับบอสอวัตก็จะไปดําเนินคดีนะครับถ้านะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มีการโอนมาห้าหมื่นกับห้าพันอะไรต่างๆพวุนี้นะถ้าไม่มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับอืมเอานะครับว่ากันไปนะครับอืมนะฮะมีอะไรบ้างนะครับก็ฝากเอฟซีการจอพลังใช้ถ้อยคาสุภาพ นะครับอย่าทําตัวเป็นตลาดร่างนะครับใช้ค่อยคาหยาบคายมานั่งด่าทอคนอื่นเขาเนี่ยนะมันดูไม่น่ารักนะครับนะฮะก็ฝากฝากไว้ทุกคนต้องน่ารักนะครับเนี่ยเป็น f c ของพ่อคนดีคนดีครับ f c ก็ต้องคนดีด้วยนะครับนะใครจะอยู่ข้างไหนก็ตามสบายชอบอาจารย์ครับจุกครูครับแชร์ให้แล้วครับอืมนะก็บอสณวัตนี่ยก็พร้อมบวกครับโพสเดือดเบื่อพวกใส่ร้าย ลั่นความจริงได้เงินจนนาทีสุดท้ายจากคุณการจอมพลังได้มาห้าหมื่นส่วนอีกห้าหมื่นที่อ้างว่าจะอวดมาให้เพิ่มยังไม่ได้นะครับคนเชียร์ก็เชียร์สองฝ่ายครับเอากรได้่เต็มที่ครับทุกสิ่งทุกอย่างว่านตามพยาหลักฐานนะครับว่านตามพยาหลักฐานนะครับทุกครูนะฮะนะครับนะฮะว่ากันไปนะครับคดีคุณการจอมพลังก็เป็นดีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเข้าใจนะครับอืมเออนะครับนะครับพรุ่งนี้นะครับเนี่ยผมก็ได้รับ หนังสือเนี่ยนะครับมีคนส่งมาให้จากสภาผู้แทนราษฎรนะคณะกรรมการมาทิการทหารเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยนะครับเนี่ยมีหนังสือนะนะครับเ,เขียนโดยนายเอกกราชประธานการมาิการทหารก็เชิญผู้บัญชาการทหารบกผู้อำนในการศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกมพชชานา,ายกันถักพงไพบูลเวชประธานูลนิธิจอมพลังช่วยสู้นะครับนะครับอันนี้มีคนส่งมาให้ผมนะเขาบอกว่าพรุ่งนี้4ี่โมงเย็น นะครับห้องประชุมกันมาที่การ N402 นะครับชั้นสี่อาคารรัฐสภานะครับก็เขาบอกจะมีการประชุมกันเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับประเด็นบทบาทของสถานะบุคคลดังกล่าวนะครับก็คือนายการถัดพงไพบูรย์หรือการจอมพลังนะครับนีนะฮะมีอะไรอ่ะประกาศมีอ่ะอืมนะครับนะครับก็จะมีมาพูดกันหรือเกี่ยวกับเรื่อง เหตุที่เกิดที่ชายแดนนะครับนะนะครับเหตุที่เกิดที่ชายแดนนะนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะยุ่งอยู่นะครับนะก็เหตุที่เกิดที่ชายแดนประเด็นแรกก็คือนะครับบทบาทและสถานะของบุคคลดังกล่าวนะครับก็จะขอให้กองทัพชี้แจงว่านายกันถักหรือจออพลังเนี่ยกันจอมพลังเนี่ย,ม,ยมูลนิธิกันจอมพลังอะไรเนี่ยนะครับมีบทบาทหรือสถานะลักษณะใดที่ทําให้สามารถเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนได้ ทั้งที่เป็นที่พื้นที่ความมั่นคงซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยทหารโดยตรงมีการอนุญาตหรือประสานงานประสานอย่างเป็นทางการหรือไม่และมีข้อตกลงหรือบันทึกความเข้าใจกับกองทัพหรือหน่วยความมั่นคงในพื้นที่หรือไม่นะครับการมาที่การทหารนี่ก็อยากจะรู้ว่าในการในการจออพลังเนี่ยนะครับนะครับเข้าไปในพื้นที่ความมั่นคงได้อย่างไรใครเป็นคนอนุญาตมีข้อตกลงอะไรบ้างในข้อแรกนะครับที่เขาอยากจะรู้นะครับในประเด็นแรกประเด็นที่สอง การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนเนี่ยได้ให้ความสะดวกแต่ในการจลพลังนะครับทั้งในด้านการเคลื่อนย้ายใช้ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยกองทัพได้ประเมินความเหมาะสมและความปลอดภัยอย่างไรบ้างนะครับที่ให้เข้าไปบริเวณที่มันเป็นเขตที่ห่วงห้ามเนี่ยเข้าไปได้ยังไงใครไอนุญาตข้อ3นะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อการสร้างภาพลักษณ์นะครับการดําเนินการนลักษณะภารกิจฮีโร่ lo. นะครับอันนี้เขาใช้คาําว่าภารกิจฮีโร่นะ ภารกิจฮีโร่เนี่ยที่มีการทำคอนเทนต์ถ่ายทอดสดหรืออะไรต่างๆพวกนี้มีรายงานว่าในการจอมพลังได้ใช้การถ่ายทอดสดการเปิดเสียงหรือการสร้างภาคลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงพื้นที่หรือสร้างความเข้าใจคาาเคลื่อนต่อสารนะขอกองทัพชี้แจงว่าได้รับทราบและอนุญ,ญาตให้ให้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับและมีเจ้าหน้าที่อยู่ร่วมด้วยไหมในการดําเนินการดังกลาง่าวเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ยก็คือไลฟ์สดการเปิดเสียง เปิดเสียงก็อาจจะเป็นพวกซาาผีอะไรพวกนี้หรือการสร้างภาพลักษณ์สร้างภาพลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยที่อาจกระทบต่อความมั่นคงเนี่ยหรือความเข้าใจที่คาดเคลื่อนต่อสาธาเนี่ยนะนะครับการบริการก็อยากจะรู้ว่าเอ่อมีใครอยู่ร่วมด้วยไหมใครอนุญาตยังไงเข้าไปทําการไล์สดเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยเปิดซาาผีอะไรกันกเนี่ยใครอนุญาตนะครับนะประเด็นที่สี่นะครับปัญหาความขาดแคลนในพื้นที่ชายแดนในการจ่อพบบลังได้อ้างถึงความขาดแคลนในหลายด้านเช่น นะบังเกอร์ไม่ไม่มีอาหารไม่มีเส้นทางลาเลียงของกองกําลังพลเป็นต้นนะครับกองทัพบกบได้ตรวจสอบพเท็จริงในประเด็นนี้หรือไม่หากมีความขาดแคลนจริงเหตุใดจึงเกิดขึ้นทั้งที่มีงบประมาณด้านความมั่นคงจํานวนมากก็คือประมาณ2อ0 0 0นล้านนะครับก็อยากจะรู้ว่าทําไมต้องมีการรับบริจาคนะซื้อบังเกอร์ซื้ออาหารเส้นทางลาเลียงของกองกําลังพลนะครับทำไมต้องรับบริจาคด้วยมันขาดแคลนในหลายด้านจริงไหม ทั้งที่มีงบประมาณถึงสองแสนล้านเหตุใดเงินไม่พอใช้นะครับนะครับนี่คือประเด็นที่สี่นะฮะที่การมาที่การทหารเขาอยากจะรู้นะครับนะข้อห้าการบริหารงบประมาณและการเทียบเคียงกับเงินบริจาคภาคเอกชนของทัาบกมีงบประมาณปีหกเก้าในขณะมีงบประมาณปี 9, กหกเก้าในขณะที่มูลนิธิการจอมพลังระบุว่ามีเงินบริจาครวมสองร้อยล้านเพื่อช่วยเหลือชายแดนนะครับ นะครับขอให้กองทัพชี้แจงว่าเหตุใดจึงไม่สามารถบริหารจัดการทรัพยากรผู้ดูแลกําลังพลในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอมันติดขัดอระการใดงบกลางที่ขอจากมติคณะรัฐมนตรีมีงบประมาณเท่าไหร่ที่รวบรวมคําของงบประมาณผ่านศูนย์เฉพาะกิจบริหารชายแดนไทยกัมพูชาและการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามาดําเนินการแทนกองทัพในพาลิกในภารกิจหลักด้านความมั่นคงถือเป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่ควบคุมอย่างไร นะครับประเด็นนี้ก็คือพูดง่ายว่านะการจอมพลังเนี่ยนะครับมีการอ้างถึงว่าจะเอาเงินไปช่วยทหารเนี่ยสองกว่าล้านเนี่ยหาเงินมาเนี่ยนะครับเขาก็เลยถามากองทัพเนี่ยทาไมงบประมาณไม่พอหรืองไงมันติดขัดอะไรงบกลางก็มีอะไรก็มีเนี่ยทำไมจะต้องไปรับบริจาคนะครับนะ่ทำไมเปิดโอกาสให้การจอมพลังเข้ามา,า,าทํางานแทนกองทัพในภารกิจลักภารกิจหลักที่เป็นของสายความมั่นคงจะครับเข้าใจนะ นะครับนี่แหละครับก็จะได้มีหนังสือไปนะครับอันนี้ก็ลงนามโดยนายเอกกราชอุดมอํานวยประธานคณะการมาที่การทหารนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับเนี่ยที่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเขาเชิญนะฮะนะครับนะฮะอีกฉบับหนึ่งก็เชิญนะครับร่วมประชุมกับการมาที่การทหารเรียนพอศูนย์เฉพาะกิจนะครับชายแดนไทยกัมพูชาก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็เชิญนายกัญฐาภงไพบูรณเวศ เหมือนกันนะครับอีกการก็เชิญประธานมูลนิธิจอมกันพลังต้องสู้ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นประธานมูลนิธิอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณกันจอมพลังอีกการมาที่การหนึ่งน่าจะเป็นการมาที่การมั่นคงหรืออะไรอันนั้นจะเชิญผู้กองธรรมนัฐเชิญลัมตีอดีตลัมตีช่วยครังหรือไงนะครับชื่ออะไรคุณผู้ช่วยอะไรผมจำไม่ได้วิภาควิพัฒน์อะไรนะนะครับอันนั้นก็อีกอีกคณะหนึ่งนะก็เชิญกันหลายหลายคณะนะนะครับอืม คุณธรรมนัทไปไหมไปโดนรู้สึกจะเชิญอีกอีกอีกอ่าอีกอันนึงนะอืมอืมนะครับอ่านะฮะนะครับลูกหมีโพสต์ออกหมายจับแล้วอ่าคดีอะไรนะครับอืมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคดีอะไรนะฮะนะอันนี้ผมไม่ทราบนะลูกหมีโพสต์เนี่ยในเพจท่านเปานี่หมายถึงใครอันนี้เราไม่ทราบนะว่าใครนะออกหมายจับผมไม่รู้เรื่องเลยออกหมายจับแล้วอ่าใครเนี่ยนะเราเราไม่รู้เลยว่าเป็นใคร นะครับอันนี้ไม่ทราบนะว่าใครโดนออกหมายจับนะครับอืมนะก็ไม่ทราบไม่ได้คุยกับลูกหมีตะ่กี้ก็มีหลายหลายคนโทรถามนักข่าวถามออกหมายจับใครอันนี้ผมไม่ทราบนะยังไม่ได้คุยกับคุณลูกหมีนะอ่ประเทศไทยไม่จําเป็นต้องมีฮีโร่เพราะเรามีทหารแล้วทหารก็มีก็ประมาณนะครับเราก็ให้ทหารป้องกันประเทศักเรื่องขายของออนไลน์ของคุณการจ่อพลังผิดกฎหมายไหมไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบนะครับผิดกฎหมายไหมผมไม่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแต่ว่า นะผมก็จะมาเช้านี้ให้ความรู้นะครับเรื่องการขายของออนไลน์ต้องขออนุญาตตลาดแบบตรงก่อนถ้ายอดขายตั้งแต่1.8ล้านขึ้นไปเหมือนกับเจนนี่ครับนะครับต้องไปขายต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องแล้วก็ที่สําคัญต้องไม่โฆษณาเกินจริงไม่โม้เกินจริงขายของหมดแล้วของเราดีอะไรต่างต้องระวังคําต้องห้ามเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นกรณีของการจลพลังก็ต้องไปตรวจสอบดูว่านะครับเขาได้ทําตามกฎหมายครบถ้วนไหมสิ่งที่ผมนํามาเล่าก็คือให้ความรู้เท่านั้นอื ทนายต้องเป็นกลางของประชาชนไม่ต้องห่วงผมนะครับถ้าผมไม่เป็นกลางก็ไม่ต้องดูผมก็แค่นั้นนะครับนะครับนะนะครับนะครับรถรถแดงหายไปไหนอันนี้ไม่ทราบนะต้องไปถามคุณกันนะนะโฆษณาเกินจริงก็แบบสินค้าดีจริงหมดแล้วนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรถ้ามันไม่เป็นความจริงอะไรถ้ามันไม่ตรงปกมันก็จะมีความผิดกฎหมายสคบและที่สําคัญพวกเลขอ้างอิงอ,อยอต่างๆนะครับนะนะฮะ นะครับเหล่านี้ก็ต้องทําให้มันถูกต้องนะใครที่จะไลฟ์สดอะไรต่างน,นะครับอย่าลืมนะไปติดต่อที่สคอบอขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องมีรายได้เข้ามาก็ต้องเสียภาษีต้องระวังอืนะครับพี่อนะครับชอบชอบชอบนะครับตรงไปตรงมานะครับตรวจสอบในการตรวจสอบทําเพื่ออะไรให้เสียเวลาอ่านะครับกนะ็คือการตรวจสอบนะบุคคลสาธารนณะทําได้คนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องท้อไม่ต้องอะไรนะอืม เข้าใจนะไม่ต้องท้อืมทําความดีอย่าท้อไม่ต้องกลัวสมัยก่อนคุณการจอมพลังการตรวจสอบคนอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวการตรวจสอบเข้าใจนะครับชัดเจนนะครับอืมเข้าใจนะครับอืมนะครับเออนะเอออืม